พร้อมค่ะ มาค่ะมาค่ะคุณลูกค้าพบกับวาวาแบรนด์แม่นัทจิราแล้วนะคะกล้องท้องแสงท้องทุกคนพร้อมไหมคะพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่งไปปวดหัวกินยาเดียวก็หายปวดตามร่างกายประคบได้ไม่เป็นไร แขนปวดขายังมียาสมุนไพร ประคบให้สบายทุกคนผ่อนคลายหายเมื่อยคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าเคยเกิดอาการเหล่านี้บ้างไหมคะไม่ว่าจะเป็นอาการปวดที่บ่าหรือปวดที่ไหล่ปวดตามหลังหรืออาการไมเกรนถามหาบ่อยๆอาการเหล่านี้ของคุณลูกค้าจะหมดไปค่ะหากคุณลูกค้าได้รู้จักกับลูกประคบแบรนด์แม่นัทจิราที่ต้องบอกเลยค่ะว่า รสปังสุดปังค่ะเพราะว่าในนี้นะคะมีสมุนไพรนานาชนิดไม่ว่าจะเป็นการบูรโคลนคลานไพรดงไม่รู้ล้มหรือว่าดีปลีอยู่ในนี้ค่ะคุณลูกค้าซึ่งช่วยลดบรรเทาอาการปวดเมื่อยของคุณลูกค้าอีกด้วยค่ะคุณลูกค้าบางท่านถามมานะคะว่าแล้วเราจะใช้ยังไงคะใช้ยุ่งยากหรือเปล่าวาวาตอบตรงนี้เลยค่ะว่าไม่ยุ่งยากเลยเพียงคุณลูกค้านำเข้าไมโครเวฟค่ะเพียงสองนาทีเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าคะเพียงแค่สองนาทีเท่านั้นคุณลูกค้าสามารถนำออกมาและนำมาประคบตามตัวได้ตามปกติเลยค่ะคุณโชคชัยถามมานะคะว่าแล้วเราสามารถใช้ได้กี่ครั้งวาวาตอบตรงนี้เลยค่ะว่าสามารถใช้ได้ สามถึงห้า ครั้งกันเลยทีเดียวค่ะคุณลูกค้าเพียงคุณลูกค้าเก็บรักษาในตู้เย็นนำออกมาเข้าไมโครเวฟสองนาทีเช่นกันค่ะสามารถนำกลับมาใช้ได้ตามปกติเลยค่ะบางคนถามมานะคะว่าแล้วเราจะมั่นใจในสินค้าของแม่นัทจิราได้ยังไงวาวาตอบตรงนี้เลยค่ะว่ามั่นใจได้เพราะว่าเราได้รับประกันจากอย.เรียบร้อยค่ะในราคาเพียงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าค่ะคุณลูกค้าในราคาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทค่ะแต่วันนี้วาวาไม่ได้มาเพียงแค่ลูกประคบอย่างเดียววาวามาพร้อมกับน้องไดโนเสาร์อาโรมาเทอราปีที่ต้องบอกเลยค่ะว่าเลิศปังสุดปังค่ะเพราะว่าน้องไดโนเสาร์อาโรมาเทอราปีของเราค่ะคุณลูกค้าลองสังเกตดูน้องนะคะน้องเป็นผ้าขาวม้าพร้อมกับน้องไดโนเสาร์อาโรมาเทอราปีค่ะซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดขอนแก่นนะคะหากคุณลูกค้าซื้อกับเรายังช่วยส่งเสริมชุมชนหรือบ้านพื้นที่ด้วยค่ะคุณลูกค้าและหากคุณลูกค้าสังเกตตรงนี้ค่ะนี่คือแท่งสมุนไพรอัดแท่งที่อยู่ในแท่งผ้าขาวม้านี้ค่ะประกอบไปด้วยผิวมะกรูดเปลือกมะนาวเปลือกส้มมะลิสาระแหน่กระตังงาอยู่ในแท่งผ้าขาวม้าค่ะคุณลูกค้าคุณลูกค้าคะความพิเศษของน้องของน้องไดโนเสาร์อาโรมาเทอราปียังไม่พอเพียงเท่านี้ค่ะ ใต้ท้องของน้องมีซิปอีกด้วยค่ะคุณลูกค้าคุณลูกค้าสามารถเปิดซิปนำแท่งสมุนไพรเข้าไปได้ค่ะคุณลูกค้านำแท่งสมุนไพรเข้าไปปิดซิปให้เรียบร้อยนำไปวางตามจุดต่างๆที่คุณลูกค้าต้องการได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นจุดพื้นที่อับหรือจะวางตั้งโชว์แบบนี้เก๋ๆเท่ๆไม่ซ้ำใครเลยค่ะคุณลูกค้าในราคา หนึ่งสองเก้าศูนย์ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะคุณลูกค้าเซ็ตครอบครัวนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทแต่แต่แต่วันนี้วาวามีโปรดีสุขกายให้แก่คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้ นำไปเลยค่ะลูกประคบพร้อมกับน้องไดโนเสาร์อาโรมาเทอราปีจิ๋วนี้นำไปเลยค่ะ ในราคา สองร้อยแปดสิบแปด บาทค่ะ สองแปดแปด สองร้อยแปดสิบแปด บาทเพียงเท่านั้นค่ะคุณลูกค้า แต่หากลูกค้ากดไลค์กดใจกดแชร์เพจแม่นักกีฬาของเรา เอาไปแค่เพียง สองร้อยหกสิบเก้า บาทค่ะคุณลูกค้า ฟังไม่ผิดค่ะ เซตนี้ สองร้อยหกสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้า ได้ส่งฟรีอีกด้วยนะคะ แต่ตอนนี้นะคะแอดมินเพจของเราได้บอกว่าสินค้าเราโซเอาหมดแล้วค่ะคุณลูกค้าเสียใจด้วย แต่สามารถไปซื้อกับเราได้ที่หน้าร้านค่ะ หน้าร้านของเราอยู่ที่ตลาดยิ่งเจริญค่ะคุณลูกค้า ตลาดยิ่งเจริญโซนสมุนไพรครบจบในที่เดียวที่ตลาดยิ่งเจริญจริงๆค่ะคุณลูกค้า แต่วันนี้วาวาเสียใจมากค่ะ วาวาขอตัวลาไปก่อนนะคะคุณลูกค้า แล้วพบกันใหม่ที่ตลาดยิ่งเจริญอย่าลืมนะคะ สมุนไพรไทยดังไกลทั่วโลก ยิ่งเจริญเจริญยิ่งอย่างยั่งยืนที่ตลาดยิ่งเจริญวาวาขอบคุณค่ะ